คลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนการแต่งแพทเทิร์นสำหรับเสื้อ ฟรีไซส์นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วนะเราได้พูดถึงเกี่ยวกับการเตรียมแพทเทิร์นเอาไว้แล้วนะ แต่ทีเนี้ยเราจะพูดให้ถึงรูปแบบที่มีความเป็นอุตสาหกรรมมากขึ้นนะคะ ลายอุตสาหกรรมนั้นจะแตกต่างจากเสื้อที่ เป็นการสร้างแยกชิ้นอยู่ส่วนหนึ่ง คือวิธีการสร้างเนี่ยตรงนี้เราจะวัดขึ้นเนาะ แต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมปุ๊บเนี่ยวิธีจะมีความ ซับซ้อนน้อยกว่านะคะ คือวิธีสร้างเนี่ยจะมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกัน อย่างแรกเลยค่ะ จากเส้นเนี่ยค่ะ คอกว้างนี้นะที่เราวัดขึ้นขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เซนนี้นะ เราจะวัดลงมา สอง เซนตรงนี้ ห้า เซน ห้า เซน ตีเส้นยื่นออกมาค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นหลักอุตสาหกรรมนะ คือเราจะใช้วิธียื่นคอเนี่ย คอตั้ง หนึ่งจุดห้า แล้วลง สอง เซนแบบนี้ นะคะ เมื่อเราได้เป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยวางค่ะ หา สิบสาม เซนนะ อยู่ที่ตรงไหน แตะไปที่จุดนั้น ตีเส้นยาวๆมาแบบนี้ นะคะ อันนี้นะจะเป็นวิธีการสร้างเป็นพวกเสื้ออุตสาหกรรมนะคะ คือวิธีการสร้างเนี่ยเขาจะเผื่อปลายไหล่นิดนึงแบบนี้ จะไม่มาพอดีแบบนี้ นะ แต่ว่าถามว่าตัวนี้มันใช้ได้ไหมเนี่ย มันจะเหมาะสำหรับเสื้อที่เราเน้นหัวไหล่ประมาณว่าให้ ช่วงหลังเนี่ยสูงกว่าข้างหน้าเล็กน้อย แต่ตัวนี้เนี่ยในเมื่อมันเป็นตัวหลวมแบบสบายๆนะคะ บางคนเขาก็จะคิดถึงเหมือนกับพวกเสื้อที่มีฟองน้ำไหลเนี่ยเขาก็จะเสริมขึ้นมานิดนึงนะ ตัวนี้ก็จะใช้หลักการเดียวกันคือเผื่อปลายไหล่ให้หลวมให้ด้านหลังนี้แบบนี้นะ จากนั้นเราก็วัดจากตรงนี้ต่อออกมา ในดีไซน์ที่เราสเก็ตเอาไว้นี้เราต้องการให้ไหล่ตกนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ครูจะให้ไหล่ตกมันยื่นออกมาสักประมาณหกเซนครึ่ง วัดแบบนี้ทั้งสองฝั่งชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ติดไว้ ชิ้นหน้าชิ้นหลังแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูวงแขนกันบ้าง เสื้อค่ะที่เป็นพวก เสื้อตัวหลวมเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครูแนะนำว่าไม่ควรให้มันพอดีเส้นอกเกินไป เพราะว่ามันจะรู้สึกว่าเสื้อตัวเนี้ยมันหลวมแล้วแขนมันคับ บางครั้งนะมันจะให้รู้สึกว่าคนใส่มันดูสลิมนะเพราะแขนมันเล็ก แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนกับใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะสำหรับพวกเสื้อที่เป็นแนวฟรีไซส์แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกวัดลงมาหน่อยนึงค่ะ อย่างกรณีคลิปนี้เนี่ยครูก็จะเลือกวัดลงมาสักประมาณนิ้วครึ่งหรือก็คือสี่เซนนั่นเอง จากเส้นอก ทั้งสองฝั่งแบบนี้ เมื่อเราวัดได้แบบนี้ทั้งสองฝั่งแล้ว ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเส้นวงแขนที่เราจะคว้านลงนะ จากนั้นอ่ะเราก็ จะทำการ แต่งบ่าค่ะ ของวงแขนทั้งสองข้าง เวลาเตยตีเส้นบ่านะคะ เอาไม้บรรทัดเนี้ยวางนะ ตั้งฉากเข้าไปไหล่แบบนี้ แล้วก็มาร์กไว้นิดหนึ่งชุบ เข้ามานะ อย่างกรณีของด้านหลังเนี่ย เราก็จะให้มันกินเข้าไปสักประมาณตั้งแต่เซนหนึ่งนะคะ จนถึง หนึ่งนิ้วก็คือสองเซนครึ่งเนาะ แล้วแต่เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน แต่บางคนเนี่ยก็จะเอาไม้โค้งเนี่ย วางตั้งฉากเอาแบบนี้ เราก็ตีเส้นแต่งเอาเลยนะ ก็มีอยู่ด้วยเหมือนกัน อันนี้ครูก็มาร์กไว้ให้ดูนิดนึงก่อนเนาะ แล้วเราก็ลองเอาไม้บรรทัดไม้โค้งเนี่ยวางแต่งดูนะคะ นี่เห็นไหมนี่ของครูเนี่ย มันจะดูแล้วเป็นแบบเส้นโค้งเนี่ยตั้งฉากกับเส้นสเกลนี้นะลงมาแบบนี้เลย ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเราตีเส้นตั้งฉากเนี่ยเอาไว้แล้วเนาะเราก็ตีแค่นี้เชื่อม จากนั้นเราก็มาดูชิ้นหน้ากันต่อค่ะ ชิ้นหน้าทำแบบเดียวกันนะ ตีเส้นตั้งฉากปุ๊บ ทำแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นก็วัดเข้ามาหนึ่งเซนครึ่งถึง สองเซนครึ่งหรือคือหนึ่งนิ้วเหมือนกันก็ได้แบบนี้ บางคนก็ใช้วิธีวัดจากเส้นบ่าของสองฝั่งออกมา ก็มีด้วยเหมือนกัน อันนี้ห้าครึ่ง อันนี้ก็ประมาณห้าเซนห้าเซนครึ่งไม่มีปัญหาใช้ได้ด้วยนะคะใช้ได้เหมือนกัน จากนั้นเนี่ยเราก็ตีเส้นชน เอาไม้บรรทัดวางตั้งฉากที่ปลายไหล่นิดนึง เพื่อป้องกันไม่ให้ปลายไหล่เนี่ยเวลามาชนกันแล้วมันจะได้ไม่ขึ้นไปปีกนกเนาะ นั้นเราก็เอาไม้โค้งแตะนิดนึง คอเสื้อค่ะ วัดจากเส้นคอนี้นะคะลงมา ประมาณสองเซนหรือสองเซนครึ่งแล้วแต่เลยนะ ก็ประมาณนี้แหละได้อยู่นะคะสองเซน ตีเส้นไว้ จากนั้น ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อแบบหลวมๆเนาะครูก็เลยจะวัดจากเส้นข้างคอออกมาสองเซนเท่ากันเลย ถ้าตัวนี้สองเซนนะจำเอาไว้นะคะว่าถ้าตัวเนี้ย วัดจากข้างคอข้างหน้าเท่าไหร่ ข้างหลังต้องทำเท่ากัน แบบนี้ แต่ว่าไอ้ตรงส่วนที่เป็นคอหลังเนี่ย ตรงเนี้ยเราอาจจะไม่ต้องลงถึงสองเซนก็ได้ บางคนก็อาจจะลงมาแค่เซนครึ่งก็ได้นะคะ อย่างกรณีนี้เนี่ย บางครั้งครูก็จะกะคร่าวๆเอาไว้อย่างเซนครึ่งหรือสองเซน ขีดไว้สองเซนอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราดูว่าไม้โค้งเราจะไปแตะที่ตรงไหนนะคะ จากนั้นครูก็จะตีเส้นตั้งฉากออกมาเล็กน้อย แบบนี้ แล้วก็ เอาไม้บรรทัดวางตั้งฉากนิดหนึ่ง อันนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เวลาแต่งมาแล้วเส้นโค้งอะค่ะนะมันมาเป็นจังหวะนะ ตรงนี้มันต้องป้านๆหน่อย นะคะ จากนั้น เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะ เราก็ วัดจากเส้นคอเนี่ยค่ะ ลงมาประมาณสักนิ้วหนึ่ง ประมาณนะ ประมาณสักนิ้วหนึ่ง วัดออกมาจากตรงนี้ประมาณ หนึ่งส่วนแปดของนิ้ว บางคนก็จะใช้แค่แบบคิดซะว่าเหมือนกับดีดออกมานิดนึงอะ เพราะว่าถ้าเราตีเส้นโค้งมาสภาพนี้มันจะรู้สึกผอมๆไหมไง ก็อยากจะให้มันดูกลมๆแล้วมันชื่อว่าคอกลม เพราะนั้นนะเราก็จะขยายตรงนี้ให้มันดูแล้วแบบมีพื้นที่ให้เขานิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็เอาไม้โค้งแต่ง ให้มันรับกัน กับเส้นคอที่เป็นข้างบนนี้นะ จากนั้นเราก็ตีขีดเส้นเชื่อม นี้ให้คอสวยๆ ตรงนี้นะในของคนที่ไม่แน่ใจเนี่ยครูแนะนำว่าให้ทดลอง copy อะค่ะ มันออกมาดูแบบพับทบอะแล้วคลี่ออกมาดูว่าคอมันกลมสวยไหมนะคะ ถ้ามันไม่สวยก็แต่งจนกว่าจะสวยนะ เราจะมาคำนวณตรงส่วนที่เป็นชายเสื้อกันบ้าง เสื้อตัวนี้นะมันมีความยาวที่ค่อนข้างจะคุมเอวนิดหนึ่งนะคะ ในเมื่อมันคุมเอวเราก็คำนวณว่าคุณจะเอาสักสามเซนอะ แต่ทีนี้ครูต้องแถมไว้นิดนึงก่อนนะ เสื้อตัวนี้อะค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นแบบทำง่ายๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะตีตรงนี้เป็นเส้นตรง แต่ถ้าเกิดว่าเน้นเอาสวยๆจริงๆแล้วเนี่ย ตัวชายเสื้อเนี่ยนะมันจะต้องวัดลงมา ประมาณสักเซนหนึ่งนะ แล้วก็แต่งเส้นโค้ง แต่ทีนี้นะในบางบางคนนะคะที่แบบยังไม่มีพื้นฐานที่ดีพออย่างเงี้ย ก็สามารถทำเป็นแบบตัวตรงๆแบบนี้ได้ มันก็เป็นดีไซน์ที่ดูมีความเป็นอุตสาหกรรมมากขึ้น ก็คือทำง่ายขึ้นนะคะ จากตรงนี้นะคะก็ให้นำกรรไกรนะ แบ่ง แพทเทิร์นออกมาค่ะ ให้เอาแพทเทิร์นนะคะ ชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังก็ได้นะ เอาส่วนไหล่นะคะ มาแตะ ที่ปลายไหล่ของ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเอาเป็นชิ้นหลังมาแตะชิ้นหน้าหรือชิ้นหน้าไปแตะชิ้นหลังก็ได้นะคะ โดยที่ทำให้ตำแหน่งของเส้นคอแตะอยู่ที่พอดีเส้นเดิม แล้วก็ปลายไหล่อยู่ที่เส้นเดิมแบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จัดการตัดเข็ม เพื่อยึดทั้งสองไว้ชั่วคราวนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเอาไม้โค้งค่ะ แตะเข้าไปที่ตำแหน่งเส้นคอเดิมตรงนี้นะที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ นะคะ แต่ง ให้รับกันเนี่ยเส้นคอนี้นะให้มันโค้งๆสวยเนี่ยนะ ก็ขีดเส้นเชื่อมต่อไปค่ะทำแบบนี้นะจะทำให้เลี่ยงปัญหา ส่วนที่เป็นคอเสื้อที่ เป็นแบบมุมแหลมอะค่ะหรือว่าหักมุมได้นะอย่าลืมนะคะ เช็คให้ตรงเนี้ยที่เป็นเส้นกลางหลังเนี่ยค่ะ ตั้งฉากนะอย่าให้มันแหลมหรือว่าให้มันหักขึ้นเป็นปีกนกนะคะเนี่ย ทำให้เรียบร้อยไป จากนั้นคุณก็ดูปลายไหล่นิดนึงปลายไหล่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันยัง เหลื่อมๆต่ำๆสูงต่ำนิดนึงคุณก็เอาไม้โค้งแต่งให้สวยงามเชื่อม เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะคะตรงคอเสื้อเนี่ยคือเราเสร็จแล้วนะทีนี้เนี่ยไหนๆเราทำการ ประกอบ วงแขนเอาไว้แล้วนะคะเราก็ทำการเช็ควงแขนเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเราจะได้เอาไว้ใช้ในการ ทำ แพทเทิร์น วงแขนเสื้อกันในภายหลังต่อนะคะ นี่นะ คุณก็ใช้สายวัดนี่นะคะเอาเป็นหลักเซนนะคุณจะชอบใช้หลักเซนจะวัดจากใต้วงแขนเนี่ยชิ้นหลังมาข้างหน้าหรือชิ้นหน้าไปข้างหลังก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วครูก็จะ ชอบวัดข้างหลังไปข้างหน้ามากกว่าตั้งสายวัดขึ้นนะแบบนี้นะแล้วเราก็ วัดยาวไปเรื่อยๆพอไปถึงปลายไหล่เนี่ยของชิ้นหลังปุ๊บเช็คดูนิดนึง ยี่สิบหกจุดห้า นะคะ จากนั้น ก็วัดยาวต่อไป หรือว่าคุณจะยกสายวัดแล้วก็วัดต่างหากแล้วก็มาบวกกันก็ได้นะ วันนี้ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เมื่อได้แล้วเราก็เขียนเอาไว้เนาะ ยี่สิบหกจุดห้า อันนี้ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า แสดงว่าวงแขนตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้า เซน เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บอะเราก็เขียนเอาไว้นิดนึงว่า วงแขนรวม ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เขียนไว้ทั้งสองฝั่งเลย วงแขนรวม ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ห้าสิบเอ็ดจุดห้า แบบนี้